กราบสบายดี เอฟ ซี มาสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าสิทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้น่ะเนาะพี่น้องจะได้สินะเนาะ สิมาเฮ็ดเมนูอันนั้นซุปผักติ้วเนาะพี่น้องก็คือว่าบ่ได้เคยเฮ็ดกินจ้านี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่แสดงสิมาเฮ็ดเมนูซุปผักติ้วเนาะเนาะพี่น้องตอนนี้ก็แสดงกับแม่แล้วก็พ่อยังบ่ทันได้กินฮอดข้าวเนาะพี่น้องแล้วก็พอดีไปเก็บเอาผักติ้วของเช้านี่เนาะแล้วก็สิมาซุปเนาะก็คือว่าได้ไปบ้านนาก้อยเนาะพี่น้องมื้อไปแห่ก้องให้เนาะแล้วก็พอดีเห็นในภาคข่าวเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดซุปผักติ้วก็คือว่าพอกินอยู่เนาะพี่น้องก็เลยว่ามื้อนี้สิลองมาเฮ็ดเองลองเบิ่งเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิกินได้หรือบ่เนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นต้มปลาขอเนาะควันขึ้นมาเนาะก็คือว่าแม่เพิ่นสิป่นปลาขอแล้วก็
ดอกผักติ้ว
ลวกผักติ๋วเนาะพี่น้องสิเฮ็ดซุปผักติ๋วเนาะ
แม่น
ตอนนี้เราก็ลวกผักโขมเนาะพี่น้องกับ อัน
ผักโขมแล้วก็
ยอดมันแก้วเนาะสิไปกินกับ
ผักบุ้งแหน่
อันนะ ป่นปลาเนาะแล้วก็บัดนี้ก็สิมาลวกผักติ๋วไปสุกเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นปลาขอเนาะพี่น้อง ปลาขอที่เราบายเรียบร้อยเนาะแล้วก็เราก็ตอนนี้เราก็ ตำบักพริกเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้เราก็สิมาป่นกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ตำแล้วเนาะพี่น้องก็เราสิเอาปลาลงไปตำใส่ ปลาขอ บายเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ปลาขอน้อย ปลาขอก็เริ่มบ่อยากมีแล้วพี่น้องเพราะว่าน้ำในเดินก็เริ่มบกเลย มันสิตำให้มันหอมนะพี่น้องป่นใส่บักพริกดิบ บักพริกบ่ต้องตำมุนพี่น้องตำมุนมันสิบ่แซ่บ
หยำเลยบ่
ยำอ่ะ ตั้งตั้งกัดบักพริกเลยเด้ วันนี้เราก็สิมาใส่นะเนาะ
ใส่น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกก็เราปรุงเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ปรุงตอนต้มปลาเลย ใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาใส่ แป้งนัวเนาะ
นัว
เห็นแล้วก็เป็นนัว นี่นะคะ ใส่แป้งนัวแล้วค่ะใส่มะพริกเนาะ
เอาพริกใส่เลย
เออลืม ลืม
ใส่ผักหอม <laughs> เที่ยใส่ผักพริกก็
ว่าสิใส่พริกหาวอีกเอาพริกคั่วอีก
เอาไว้ใส่ซุปผักติ้วนี่
อันนี้ก็สิซอยใส่ ผักอันนี้หอมเปรย์นี่ก็อันนั้นเลยเนาะ
แก่มาแล้ว
มันแก่
โอ้ก็บริสุทธิ์พิษ
บอกบ่ได้กินเท่านั้นกินบ่ทันซะ
โอ้ สิซื้อในมันมาหวานยังบริสุทธิ์
ซอยใส่ ซอยใหญ่ๆเลยมันจังแซ่บ ซอยหน่อยล่าสิเป็นตอนผักบัว ผักบัวกับผักบัวเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮากะ ป่นแล้วนะพี่น้องง่ายๆป่นปลาขอแล้วบัดนี้เฮาก็สิเกียมมาสู่ผักติ๋วเนาะพี่น้อง
เสียมเบิ่งดู
อืมแซ่บ แซ่บเด้แซ่บอีหลีบ่ได้ตัว ผักติ๋วนี่เฮาก็ลวกแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเฮาสิซุปบ่หมดเนาะเฮาอยากให้กินบ่หมดเฮาก็เลยสิซุปเอาพอดีกินเนาะ แล้วก็มันเหลือก็สิไว้กินกับป่นเนาะ บัดนี้เฮาก็สิเอา พริกลงก่อนนะพี่น้อง พริกแล้วก็ข้าวคั่วเนาะ บ่ใส่หลายอย่ามันเผ็ด กินเผ็ดหลายบ่ดีพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วแล้วก็สิใส่ปลาแดกเนาะ ปลาแดก
สมุน
ก็สิใส่แป้งนัว ก็สิมาอันนี้ก่อน แล้วก็สิเอาผักหอมใส่ก็ร่นอันนี้มันทั่วก่อน ครั้งแรกได้พี่น้องที่ซุปนี่ เคยได้กินอยู่กะ อันบ้านนอกก้อยเนาะพี่น้องคือลงวัดมื้อนั้นเนาะแล้วเพิ่นซุป ปกตินี่มีแต่สีแบบว่าเอามาแกงแล้วก็เอาไว้กินกับลาบเนาะผักติ๋วนี่เห็นพี่น้องหลายคนว่าป่นบ่แม่นป่นนะซุปใส่ปลานี่ก็แซ่บว่ะ หากบ่ได้ใส่ปลานะพี่น้อง ซุปสดๆเลยนี่ เดี๋ยว สิชิมมา กินกับผักติ๋ว ผักติ๋วก็ยาวๆพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้องพอกิน เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็ได้เฮ็ดอาหารแล้วเนาะพี่น้องเลยเฮ็ดของกินแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิมากินกินข้าวตอนเช้าเนาะพี่น้องประมาณ
แปดโมง
แปดโมงเลยพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
อันเด้อพี่น้องกินข้าวกันก็มีป่นปลาคอรู้สึกว่าแมงวันคือหลายเลยมื้อนี้บ่
ปนปลาขอ
ปลูกมีตำ
อาหารบ้านนอกเนาะพี่น้องก็สิมีหมากหยังก็มังน้อย
มังน้อยพี่น้อง
กินกับป่นปลา
ปนปลามีหอมแดงคือว่าบักบัว
อยากแก่ละหมากนี่กะลวกก็ได้พี่น้องกินดิบก็ได้มาก็เราจะไปกินอยู่โฮมไฮเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไปค่ะมันแดดโพดลองกินซุปผักติ๋วลองเบิ่งครั้งแรกมันก็อยากส้มๆแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง
ตัวผักติ๋วใส่ผักหอมผักบ่งพร้อมพี่น้อง
ป่นกันหน่อยหนึ่ง
คนกันอืม
ถ้าใส่แต่ผักติ๋วอย่ามันส้มโพดนี่ขาวสามคนนะพี่น้องพอไปอยู่นอก dream dream กระดนอันนะไปโรงเรียนนะพี่น้องแล้วก็ส่วนไปบอก ปกติบ่เคยกินข้าวเช้าแบบว่าแต่เช้าหรอกพี่น้อง จะได้มีแต่เก้าโมงสิบโมงเนาะได้กิน ผลปลากะผลปลาคอกะแซ่บพี่น้อง
เรื่อยๆก่อนจ้า
แม่ไปเอาเกลือนะพี่น้องได้นี่
นะครับโทรศัพท์หมู่โทรมาว่าให้ไปเสิร์ฟอาหารเพราะว่า นางผู้เสิร์ฟเพิ่นบ่ได้มา
อืม
เพิ่นว่าเอาหน่อไม้มาแกงแหน่เพิ่นว่า หน่อไม้บ่มีว่ะ
รู้สึกว่ากินเผ็ดหลายก็ออกร้อนท้องได้เนี่ย
ก็ เล่มเอาแต่หน่อย
จังใส่เครื่องปรุงหลายๆก็ได้นะพ่อ ถ้าอยากได้ใส่เห็ดเข็ม ตัวตัว
ของแซ่บ
ของมาก
ของหมักกับของแซ่บมันต่างกันบ่
อ้างเหรอ
แซ่บก็หมักกันเจ้าฮะ
หมักก็หมักซื่อๆ บ่ แม่นบ่
คนละแนว
ก็เจ้าแกล้งจะกบ
หมักก็คือว่ามักกินบ่ แซ่บก็คือว่าแบบ
ของแสบมันหลายคนกัน แสบน้ำนะแสบ
อืม
แต่ของมักหัน
เป็นผู้เดียว
เออ
มันบ่แซ่บก็ยะมันแซ่บ
อืม
อันนี้ของหมักอะ
อืม
พอบ่ได้กินนะเขาอีพอกินนำแล้วของแซ่บ
ของแสบลาบเกาลาบจีนหันไปก็แซ่บแซ่บ
อืม
แต่ของมักนั่นคือหมูบ่แซ่บเนาะก็บ่เออตู้มักเปรี้ยวนะ
เฮาก็รู้แล้ว
โอ้โหมีต่ำเนาะพี่น้อง หลายขนาด
ฮอดยามเลย ยามนี้แมงวันหลายเด้ ปลาขอซื้อเอาหรือว่าไปเอาฮะ
ปลาคอป่าให้
อืม
แล้วมาจะทง
อยากเห็นผู้ซอยผักบัวเด้ผู้ใดขอมื้อนั้น ก็พอกินอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยสมอันซุปผักติ๋วนี่
แซ่บ
แซ่บมายังบ่ทันได้กินได้ผักติ๋วกินแต่ตอนซีมพู้น ใส่หมากพริกนิดเดียวก็เผ็ดได้ค่ะถ้าใส่หมากพริกแบบใส่กับของส้มเนาะ
อยากค่ะ
บ่ได้คั้นน้ำจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้คั้นก่อนมาสุบมันสุบเลย
มา
ครับ ถูกเออ
หูว่าซุปจังได๋เนาะพี่น้องมันจังสิบ่สมถ้าพี่น้องมีเคล็ดลับดีๆก็เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้อง
กินหอมแดงเนี่ย
แล้วจะมาก่อย
เอาก็จอบถูกไปผ้าขาวมาเจ้าของไฟ
หากเฮาเฮ็ดค่ะมันจนเหี่ยวนะคะเฮาอยากเข้าไข่เนาะ
ต้มเย็นน้ำต้มเย็นน้ำก็แล้วแล้ว
อืม
มาแล้วแซ่แล้วคั่น
อืม
อันนี้ลวกอันนี้ฮะ
อืม มา มันอยากแก่ เนาะ คือหมกบัวมันจะลวกกินอย่างเดียวนะ
แต่ก็พอก็มี
ปุ๋ยกินนะพี่น้อง
เลิกกินข้าว มาเป็นปนป้า ไปพอเสน่ห์นะเนี่ย เนี่ยเพิ่นบ่อยู่
พริกกระตั้มบ่มวนพี่น้อง ตั้งกัดเลย
ที่บวบบวบบ่
อ่ะ
ฮะ
ผักติ๋วกับ มันกำลังปรุงแน่
งามไหมพวกนี้
อยากกินแบบว่าต้มแล้วก็ใช้หัวกระเทียมนะปรุงสดน้ำแซ่บได้ กินอยู่โคกตะกี้
อือ
ผักติ๋ว
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนให้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย